ญาโนกันต่อนะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราได้ทราบว่าปัญหาสุขภาพของมนุษย์เกี่ยวข้องโดยตรงกับสภาวะแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนแปลงเลวร้ายลงเรื่อยๆ ซึ่งสภาวะเช่นนี้จะยังคงเป็นปัญหาที่พระอาจารย์จะต้องหาหนทางแก้ไขต่อไป ซึ่งในวันนี้เราจึงจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิธีการรักษา พร้อมด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆ ที่พระอาจารย์ได้คิดค้นและพัฒนาขึ้น เพื่อรับมือกับ
ก็เลยสบายเลย เขามาอยู่ตรงนี้เขาก็ โรคภัยไข้เจ็บเส้นแรงแม่เหล็กเข้ามาหาเขาเราเขาก็หมุนออกไปเองของเขาได้ แต่
แต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไป การใช้พีระมิดเพียงเพื่อหักเหเส้นแรงแม่เหล็กและดึงดูดพลังปราณจากธรรมชาติ ดูจะไม่เพียงพอเสียแล้ว สำหรับการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่เลวร้ายลงทุกขณะ
อยู่ไปสักสี่ห้าปีนะ เริ่มมีปัญหาว่าเอ๊ะ ทำไมแรงหมุนแรงเหวี่ยงมันทำไมน้อย อ๋อเราก็รู้ว่าเออเนี่ยเส้นแรงแม่เหล็กมันมากเหลือเกินมันแน่นมาก ก็เลยว่าจะทำยังไงให้มันหมุนเหมือนเดิม เราว่า เราก็คิดว่า ในโลกเราเนี่ยมันมีน้ำเยอะเลยดังนั้นเราจะ ทำโมเลกุลของน้ำที่ล้อมรอบแกนพีระมิดอย่างใหญ่เนี่ยให้เกิดการหมุน ส่งพลังน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะ ยกอากาศเราก็ใช้น้ำเนี่ยกับปั๊มน้ำเนี่ยเข้าไปหมุนรอบแกนให้มัน พุ่งขึ้นข้างบน แล้วก็ พลังงานพีระมิดอันเล็กๆที่อยู่รอบเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าหาแกนใหญ่ มันก็ดีขึ้น
อืมนี่ก็คือการจัดบรรยากาศโดยรอบให้โปร่ง แต่เท่าที่โยมเห็นเนี่ยโยมเห็นเนี่ยจะมีอันเล็กๆทำไมต้องมีอันเล็กๆอีกล่ะ
คือ อ๋อ ก็มีอันเล็กๆก็แบบบางทีนี่ อันที่อยู่รอบๆนอกเรานะ
ค่ะ
รัศมีไปไม่ถึงดังนั้นเราก็ใช้อันเล็กๆเข้ามา ความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้องมีหลอดพีระมิดนะ แบบ เล็กๆอ่า อ่าเนี่ยตัวนี้มันจะมีพีระมิดเรียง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 กัน อ่าแล้วก็เอาไว้ตรงหัวใจของเราก็จะเกิดการหมุนขึ้นโดยใช้เลือด เลือดของเราเนี่ย แทนที่เราจะใช้ปั๊ม เลือดเนี่ย ก็จะไปหมุนทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแล้วยังไม่พอเนี่ยพีระมิดอันเล็กเนี่ยมันก็ไปหมุนกับรอบแกนใหญ่อีกมันเป็นสองทอด การหมุนก็แรงขึ้นสุขภาพเขาก็จะดีขึ้น
หมายความว่าการหมุนเนี่ยมันทำให้เซลล์สามารถที่จะถ่ายเทของเสียออกไปจากร่างกายได้
ได้ได้ถูกต้องเพราะว่า ถ้าไม่มีการหมุนแล้ว ภูมิต้านทานของมนุษย์เนี่ยมันจะ แน่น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 นะโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะเข้าไปถ้ามันเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเชื้อไวรัสเชื้ออะไรเนี่ยก็เข้าไปยากเพราะว่ามันเกิดมัน มันอยู่ไม่ได้
อืมทีนี้เมื่อมีการเอาออกแล้วจะต้องมีการเอาอะไรเข้ามาเพิ่มเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันอีกไหมเจ้าคะ
เออ ก็ ในแกนกลางของพีระมิดเนี่ยเราก็ จะมี แบบว่า เราจะ เอาปราณหรือมโนธาตุ อ่าซึ่งอากาศสองอันเนี่ยนะคือ อ่า ธาตุสองชนิดเนี่ยคือปราณและมโนธาตุเนี่ย อ่ามันจำเป็น ถ้าเราต้องการอยากจะให้ปราณเข้า เราก็เจาะพีระมิดอยู่สี่รู แล้วก็หมุนด้วย น้ำ ถ้าเราต้องการให้มโนธาตุเข้า เราก็ เจาะรูเดียว มันก็จะหมุนเข้า ครั้งนี้เราเปิดทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็จะเข้าทั้งสองอย่าง
นอกจากการนำพีระมิดมาร่วมกับการหมุนวนของน้ำช่วยเหนี่ยวนำอากาศรอบๆให้ยกตัวถ่ายเทเคลื่อนที่พร้อมทั้งดึงดูดพลังปราณมโนธาตุจากธรรมชาติให้แก่ผู้คนในอาณาบริเวณโดยรอบด้วยวิธีการต่างๆดังที่ได้ชมข้างต้นแล้ว พระอาจารย์รัตน์ยังพิจารณาต่อไปว่า สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตและสุขภาพที่ดีของมนุษย์ นอกจากการได้หายใจรับอากาศบริสุทธิ์เพื่อฟอกโลหิต พร้อมทั้งมีการสั่นสะเทือนในระดับเซลล์เปรียบเสมือนกับการได้ออกกำลังขับเคลื่อนของเสียแล้ว สิ่งจำเป็นต่อมาก็คือน้ำดื่มและอาหารเพื่อสุขภาพ ท่านจึงคิดค้นอุปกรณ์ที่จะสามารถนำพลังชีวิตทั้งปราณและมโนธาตุให้เข้าสู่ร่างกายมนุษย์ในรูปของน้ำดื่มและอาหารเสริมพลังอีกด้วย
นอกจาก เรา ได้จากอากาศแล้วนะ เราก็ยังเอามาใส่ในน้ำเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเป็น เครื่องจำเป็นสำหรับชีวิตของมนุษย์ ถ้าเราเอาน้ำมาปั่นด้วยพลังพีระมิดเนี่ยมันจะเพิ่มคุณค่ามันขึ้น เอาน้ำที่สะอาดน้ำ อาร์ โอ เนี่ยนะ เราก็เอาไปปั่น โดยใช้เวลาปั่นเนี่ยประมาณหกชั่วโมงด้วยกัน เมื่อมันปั่น รอบแกนพีระมิดเนี่ยในขณะที่มันรอบเนี่ยมันก็ดูด เอาพลังปราณมโนธาตุจากอากาศเข้าไปอยู่ในน้ำนั้น จากหกชั่วโมง ก็จะมี น้ำวนสามรอบเนี่ย นะน้ำธรรมดาทั่วไปเนี่ยแต่ว่าน้ำมารอบพีระมิดสามรอบก็จะทำให้ พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้น เราก็เรียกว่า พี สาม ถ้าสามรอบ ถ้าสมมติว่าต้องการให้เยอะหน่อยเป็นการกระตุ้นเซลล์ ก็ เราก็เอามาหมุนรอบพีระมิดเจ็ดรอบอันนี้เป็นน้ำ พี เจ็ด แล้วก็น้ำ พี สิบ ก็จะไปหมุน รอบพีระมิดเนี่ยสิบรอบนะ สิบรอบก็อันสุดท้ายเนี่ย สาม เจ็ด สิบ สิบเนี่ยความเข้มข้นมันสูง อ่ามันจะทำให้เกิดการดีท็อกขึ้น คือถ้าเรา ทานน้ำตัวเนี้ย มันก็จะไปขับเอาสารพิษสารตกค้างอะไรต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราออก ก็จะทำให้เป็นการดีท็อกเอาของเสียออก ดังนั้น ของเสียในโลกเราเนี่ยมันมีตลอดเวลา อาตมาก็ ทุกวันนี้ก็ฉันน้ำ พี สิบ ตลอดเลย เพราะว่า ถ้าทานน้ำ พี สิบ แล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยโล่ง ก็เข้าใจว่า สารพิษสารตกค้างเนี่ยมันมีมากแล้วเราในสารอาหารเนี่ยที่เราทานเข้าไปเนี่ยมัน เอายาฆ่าแมลงอะไรๆก็เยอะ ก็เลย ใช้ พี สิบ ตลอด แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้อง ดื่มแบบ เป็นขั้นตอนคืออย่าง พี สาม พี สาม สักเจ็ดวัน ต่อไปก็เปลี่ยนเป็น พี เจ็ด สักเจ็ดวัน ต่อไปก็ พี สิบ สักเจ็ดวันเพื่อที่จะเกิดการวน วนรอบ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันพยายามจะไล่ ไล่ตัวเราเนี่ยว่าว่าให้มัน น้ำทั้งหมดเนี่ยนะตั้งแต่น้ำ พี สาม พี เจ็ด พี สิบ และ พี หนึ่งพันเก้า เอ็ม หนึ่งพันเก้า ทั้งหมดนี้เป็น แจกให้ฟรีตรงนี้นะ บริเวณเนี่ยจะให้ฟรีหมด คนชาวบ้านเนี่ยเขาเอากินเป็นเดือนเลยมาทีเอารถปิกอัพมาใส่นะเอามาใส่แล้วเขาเอาไปทานกัน อันนี้ก็ เราจะเปิดห้องอย่างเงี้ยไว้ ใครมาก็ เขารู้เอง นะเพราะว่าเขามาเอามาเป็นประจำแล้วมาถึงเขาก็เอา เอาขวดเอาอะไรมาใส่ใส่เขาก็ขึ้นไป อันนี้ก็ ทำให้เป็นการกุศล แจกให้ฟรี แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออาหาร อาหารเนี่ย ตอนหลังเนี่ยพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยพลังงานมันมีน้อย เพราะว่าจากที่ว่า แรงโน้มถ่วงหรือว่าเส้นแรงแม่เหล็กเนี่ยมันเข้าไปสู่ ใน เซลล์ของสัตว์เซลล์ของพืช ทำให้ มันหายใจไม่สะดวกปานมโนธาตุก็เข้าน้อยเหมือนกับเราเสริมอาหารที่เราชอบชอบ เป็นว่าข้าวเนี่ยข้าวกล้องเนี่ยมันก็มีคุณภาพของมันแล้ว เราก็ใช้ พลังพีระมิดเนี่ย มาหมุน โดยทำข้าวกล้องให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำ อาร์ โอ แล้วไปหมุนรอบพลังพีระมิดเพื่อที่จะ ให้ พีระมิดเนี่ยดูด ดูดพลัง
ครับซึ่งสามารถที่จะให้ สนามพลังนะครับแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ นะครับซึ่งเครื่องนี้เราสามารถที่จะปรับได้ครับว่า คลื่น พลังงานที่ให้ออกมาเนี่ยอยู่ในระดับความถี่ระดับไหน ซึ่งแต่ละความถี่เนี่ยจะไปสอดคล้องกับการทำงานของแต่ละอวัยวะของเรา นะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับได้โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราต้องการทดสอบอะไรนะครับเราก็จะเอายกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของมะเขือพวงนะครับเราก็จะเอาสิ่งที่ทดสอบเนี่ยนะครับมาวางบนแผงวงจรของเครื่อง นะครับ ทีนี้ เมื่อวางแล้วนะครับเราก็จะมาดูผลผลการทดสอบนะครับ ผลการทดสอบเนี่ยเขาก็จะให้สเกลออกมานะครับเป็นตัวเลข หรือออกมาเป็นกราฟ นะครับตัวเลขตรงนี้นะครับก็จะเป็นสเกลตั้งแต่บวกลบศูนย์ถึงบวกลบยี่สิบ นะครับ ถ้าบวกก็แสดงว่ามีผลดีกับสุขภาพถ้าลบก็คือเป็นผลเสียกับสุขภาพส่วนตัวเลขตรงนี้นะครับถ้ายิ่งมากก็แสดงว่ายิ่งมีผลดีกับสุขภาพมากเท่านั้น นะครับหรือถ้าเป็นลบที่มากก็แปลว่ามีผลเสียกับสุขภาพมาก ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับเมื่อเราเปลี่ยนตรงนี้นะครับเช่นเราเปลี่ยนเป็นเรื่องของเบาหวานหรือเรื่องของตับเรื่องของไตนะครับความถี่ที่เครื่องนี้จะให้ออกมานะครับหรือว่าตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปให้สอดคล้องกับความถี่ของแต่ละอวัยวะหรือแต่ละการทำงานของร่างกายนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเรามาทดสอบในเรื่องของมะเขือพวงแปรรูปชนิดแห้งนะครับเราทดสอบกับระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเรานะครับเรามาเริ่มทดสอบกันเลยนะครับ ว่า จะ มีพลังงานชีวภาพที่สอดคล้องกับระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราอย่างไร คือเครื่องนี้เขากำลังให้ค่าพลังงานออกมาที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาไปสอดคล้องกับตัวพลังงานที่มีอยู่ในสิ่งทดสอบเขาก็จะหยุดทำงาน นะครับ นะครับ
อืมค่ะ นี่แสดงว่ามะเขือพวงอันที่เราเอามาเทสเนี่ย
ทดสอบเนี่ยก็จะมีผลกับ
มีค่าพลังงาน
ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของเราด้วยค่าพลังงานชีวภาพ
อืม
อยู่ในระดับบวกสิบแปด
อืม คุณผู้ชมคะ จากการนำเสนอเรื่องราวภูมิปัญญาของพระอาจารย์รัตน์ รัตนญาโน ที่เกิดจากการหยั่งรู้ด้วยญาณทัศนะของท่านนั้น ถือเป็นความมหัศจรรย์ที่วิทยาศาสตร์เรายังมิอาจตามได้ทัน แต่ทั้งหมดนั้นสามารถอธิบายได้ด้วยหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น รายการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยของเราจึงถือเป็นความภาคภูมิใจอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสเผยแพร่ภูมิปัญญาของท่าน และหวังที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ชมและสังคมโดยรวมต่อไป วันนี้รายการภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ